สวัสดีครับ พ้อกับผมกรสวัสดีครับ มื้อนี้กรสวัสดีสิมาบอกเคล็ดลับการปลูกหน่อไม้ไผ่กิมซุง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เก็บผลผลิตหรือว่าได้กินเร็ว ภายในบ่ถึงปีครับผม บ่ได้ตั๋วครับ เฮ็ดมาแล้ว เห็นผลก็เลยอยากมาบอกเคล็ดลับให้ท่านผู้ชม ให้พี่น้อง พี่ป้าน้าอา การปลูกกิมซุงบ่แม่นเรื่องยากครับ เรื่องง่ายๆ ครับ ถ้าเฮามีแม่ หรือว่าเฮามีต้นกอที่ว่าเป็นแม่อยู่แล้ว เฮาบ่ต้องไปซื้อเขาครับ กิ่งละ 50 บาท กิ่งละ 30 บาท สามกิ่ง 100 แล้วแต่สิขายครับ มันแตกต่างกันจั่งใดครับ หนึ่งคือว่าแตกต่างกัน คือว่า เขาสิแทงออกมา เขาสิแทงแหนงออกมาปุ๊บครับ นี่ลักษณะนี้ เขาสิแทงแหนงออกมาเลย ปึ๊บ อีกบ่กี่มื้อ เฮาใส่ปุ๋ย เฮ็ดน้ำ กรอกขี้ไก่ ใส่ขี้ควายให้มันนี่ มันสิแทงออกมาหม่องนี่ครับ นี่ เขาเอิ้นตะเตามันครับ เขาสิแทงออกมาเลย แล้วก็หน่อก็สิใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้ แต่นี่คือว่าเฮาก็เลือกบ่ได้เนาะ ไอ้ตัวนี้คือว่าถ้าเฮาไปซื้อมา เฮาก็สิใช้เวลาแหน่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแหนง เป็นแหนงครับ คือเป็นกิ่งของพวกนี้ ไอ้ตัวนี้คือว่าเฮามีแม่อยู่แล้ว เฮาแยกไปเลย ปึ๊บ ขุดซับใส่น้ำเข้าไปครับ แต่ว่าอย่าพยายามใส่น้ำหลาย เพราะว่าไอ้พวกนี้นะ ถ้าเฮาปลูกใหม่ๆ เนี่ย เฮาอย่าไปใส่น้ำหลาย เพราะว่ามันเกิดเน่าครับผม มีเน่านะ นี่ครับผม โอเค นี่แหนงครับ คือสิเกิดมาใหม่ เพราะว่าเฮาปลูกไป ถ้าผมเคยปลูกมาแล้ว ในที่ผมเห็น คือว่าแตกไวไงครับ เขาสิแทงแหนงออกมาเลย โอเคครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับผม อย่าไปซีเรียสกับเขาครับ ถ้าเขามีแหนงอยู่แล้ว คือว่ามันตายหรือหยัง ก็เอาตัวใหม่มาแทนได้ครับผม หรือว่าเขาสิสลับกันกับทุกพวกนี้ก็ได้ โอเค แต่นี่แตกต่างกันหลาย ไอ้ตัวนี้เกือบประมาณปีพุ้นละครับ ตัวนี้ประมาณ 8 เดือนหรือ 9 เดือน จะกินหน่อครับ ถ้าสิกินนะ ผมปลูกมาแล้ว ผมก็เลยอยากมาบอกเคล็ดลับครับผม โอเคครับผม มื้อนี้ก็ได้ 10 กว่าแหนงครับ นี่ โอเค ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ปลูกปุ๊บออกหน่อเลยครับผม ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมเนี่ย จะมีได้กำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ มีสาระแน่ บ่มีสาระแน่ ฝากติดตามกรสวัสดีเช่นเคยครับผม ขอบคุณครับ